ลื่นเริงค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไผ่ค่ะ น้องนุ่นค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ
เห็นหน้าเงียบเงียบ
วันนี้เราจะมาเต้นออกกำลังกายด้วยกันท่าเดียวเต้นเพลินๆเชิญทางนี้
นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟ้อนเรียกระวังไว้นะ
โยกไปทางขวาและขวา
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊ก
ซ้ายและซ้ายท่านี้ท่าเดียวเลยทุกคน
นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
นั่นแหละ อีกครั้งหนึ่ง เร็วตามจังหวะไปขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาสะโพกเก่งหน้าท้องด้วย นี่ อ่ะต่อไปยกมือขวาขึ้นวางที่บริเวณแก้ม
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคุณเลี้ยงกำลังจะมากิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบี
นั่นแหละ เยี่ยม อ่ะต่อไปนะเปลี่ยนจากมือข้างขวาเป็นมือข้างซ้ายสะโพกไปทางซ้ายเมื่อไหร่ปุ๊บมือมาซ้าย
ยงแฟนไม่เดินเรียกกันมาทำเป็นสื่อใสๆทำไม่รู้ภาษีภาษาพอพูดทะลึ่งออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอาสร้างภาพไว้ innocent มือเหมือนเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตา
มือซ้าย มือซ้าย เฮ้ ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาคราวนี้เราจะเอามารวมกัน
ย เธอแอบกินลายได้แล้วล่ะเห็นหน้าเงียบเงียบ
เอามารวมกันไปทางขวามือที่แก้มทางซ้ายมือ
นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟ้อนเรียกระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบ
ขอแรงขึ้น
นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
เยี่ยม
เห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊ก นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางฟ้อนเรียกระวังไว้นะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊ก
แข็งแรง เยี่ยม
นะคะเห็นหน้าเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
เย้ เกร็งแขนด้วยนะคะสะโพกขาไม่ต้องขยับเลยเอาแค่สะโพกอย่างเดียวขาไม่ต้องขยับนะ อ่ะต่อไปค่ะยกสะโพกยังอยู่จังหวะเหมือนเดิมอยู่คราวนี้นะเอามือข้างซ้ายมามือข้างขวาแล้วเก็บขวาหมุนซ้ายเก็บขวาหมุนซ้ายเก็บขวาหมุนซ้ายเก็บไปขวาไป
มีความรักกับเขาสักทีโอชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจก็เพราะว่าเจอผู้ชายไวไฟลวดลายเราเจ็บช้ำ
เย่ เฮ้เฮ้ เยี่ยม
คงต้องโทษตัวเองออกเสียงเซ็งๆที่ไปถลำ
เฮ้ ต่อไป
ไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆจะทนได้
มาข้างซ้ายเมื่อไหร่นะคะตามนี้นะ
พอกันที่อย่างนี้ไปกันไม่ไหวอกหักไม่ยักกันตายไม่เห็นวรี
ยกแล้วเก็บ ยก เก็บลงขึ้นลง เราจะเอาสองท่ามารวมกันเตรียมตัว หมุนมือ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย
ยก เย่
อารมณ์บ่ใจเป็นไรมาตื้อสักที
อย่าไป
ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย
พี่เจ๊ขอตื้นหน่อย เฮ้
อารมณ์บ่ใจเป็นไรมาตื้อสักที
น้องนุ่นขา พี่ไผ่
ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี
เฮ้
อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อความรักจะชืดมาตื้อดีกว่า
คราวนี้ง่ายๆเรามือตามอกเลยเอามือมาปาดที่แก้ม
ส่วนลูกเป็นสาวถึงคราวอกหักจะประจายวอกนักหลอกหักตายใจก็จังมันเตอแค่ประจายหลายใจก็ต่างคนก็ต่างไปตัวภัยตัวมัน
ปาดที่แก้ม เลิศเลอ ต่อไปยกมือข้างซ้ายขึ้น
อกหักแล้วครั้งนี้จะบ่ทุกข์และจะบ่โศกอามีก็โยกโยกโยกให้
ขวา ซ้าย
กมันสถานแผ่นแดนอัดตืดอัดตืดและยังมีและตึงบอกกาละท่าไผ่ท่ามันเอ้าเต็มที่
เหนื่อยไหมคะทุกคน อ่าโอเคต่อไปนะครับเราจะเข้าถึงที่สามแล้วนะถือโทรศัพท์นะ ถือโทรศัพท์นะข้างขวาข้างซ้ายแค่นี้พร้อมกัน อ่ะยกมือขวาไป
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
เฮ้สลับกันเลย
จากเมื่อไว้ชาร์จไรมันก็ไม่เข้า
เฮ้
คิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงา
ถือโทรศัพท์ ขวาและซ้าย
แต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ
ยิ้มหวานไว้ ต่อไปทำเครื่องหมาย มือ I love you แล้วดันไปข้างหน้าสองครั้ง
ดีชื่นใจคุณยายไม่จ้า
โยกขวาและซ้ายจังหวะยังเหมือนเดิม
ถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่เธอ
ไม่ต้องขยับเท้าอะไรเลยค่ะขยับแค่สะโพกขวา
อยากวันนี้ไม่มีแต่อยากโชว์เบอร์
ซ้าย จำได้ใช่ไหม
ไม่รักเธอแล้วจะไปรักใคร
เมื่อกี้นี้อะไรนะ ถือโทรศัพท์กับท่านี้นะอ่ะโทรศัพท์มา
อยากโทรไปหา
มือ
ดังแต่ตังยังไม่
มือมา <laughs>
เติมโปรโมชั่นเธอโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
เอาใหม่ ไออยากจะเซ
อยากจะเซ ฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน มือถือปิด
อ่ะคราวนี้เอามือลงใหม่ค่ะ
อย่าคิดว่าพี่ไม่รัก
โอเคนะ
จะยืนยันไปไหนแล้วแม่บุญยืน
เอามือลงนะ ไปทางขวามือขึ้น
อ่านหนังสือเมื่อก็เลยพักฟื้นคนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน
ซ้ายลง เฮ้ เดี๋ยวจะกลับมาท่าเดิมนะ ถือมือถือนะอายาโทรไป
หา
จัง
ดังแต่ตังยังไม่เติมโปรโมชั่นเธอโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
มาใหม่ อยากจะเซ
ฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน
แข็งแรงมากทุกคน ยกมา โอเคขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับใครที่รู้สึกว่าเต้นแล้วยังไม่เหนื่อยพอนะก็ซ้ำได้เลยด้วยสองรอบพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> โอเค